จะหาคงไม่ยากก็แค่ผิวปากไม่ยากเลยเชียว
คือวันนั้นพวกหนูขึ้นรถตู้จากหน้าโรงเรียนค่ะ ขึ้นเพื่อที่จะไปลงที่หมอชิตค่ะ แล้วก็ พอลงที่หมอชิตอืมพอไปตรงที่เขารถตู้จอดเยอะๆอะค่ะ พอรถจอดก็มีคนเขามีผู้ชายสองคนเขามาเปิดประตู แล้วเหมือนแบบมาดันพวกหนูแล้วก็ถามพวกหนูว่าไปไหนไปไหนอย่างเงี้ยค่ะล้อมพวกหนูไว้อะค่ะเขาพวกหนูก็บอกว่าไปสำเพ็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าไปทางนี้เลยเขาก็แบบดันพวกหนูไปที่แท็กซี่เขาอะค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าให้ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย แล้วทีนี้พอพวกหนูขึ้นไปก็มีผู้ชายคนนึงค่ะเขาเข้ามาเก็บเงินค่ารถเขาบอกว่าเดี๋ยวขอเก็บค่าโดยสารเลยแล้วกันพวกหนูถามว่าเท่าไหร่เขาบอกว่าคนละแปดสิบค่ะพวกหนูก็ให้ไปสี่ร้อยค่ะเพราะว่าไปกันห้าคนแล้วทีนี้เขาบอกว่าขอเก็บค่าทางด่วนด้วยอีกห้าสิบบาทพวกหนูก็ให้ไปทีนี้ก็ไม่ได้เอะใจแล้วแต่ว่ามันไม่ได้เขาไม่ได้พาพวกหนูขึ้นทางด่วนนะคะพวกหนูก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไงแล้วเข้ากรุงเทพกันครั้งแรกด้วยค่ะเพิ่งเคยขึ้นแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยแบบ ไม่กล้าที่จะสู้หรือแบบกล้าที่จะแบบว่าเขาหรือพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอไปถึงเขาขับรถแบบขับรถน่ากลัวมากค่ะ คือ กลัวเลยอะความรู้สึกตอนนั้นน่ะ
ขับ แบบเขาขับเหวี่ยงแรงมาก
ซื้อของค่ะ ซื้อผ้าที่พาหุรัดค่ะ
มาทำงาน
เสียความรู้สึกเลยกลัวเลยค่ะแบบ
ค่ะ ใช่หนูกลัวมาก
ไม่อยากไม่อยากเข้าไปแล้วอะค่ะเพราะแบบตอนแรกหนูคิดว่าแบบมันน่าจะดีอะแบบน่าจะแบบโอเคกว่านี้แต่พอเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยไม่กล้าเลยค่ะกลายเป็นแบบเห็นแท็กซี่ก็ไม่อยากเข้าใกล้เลยอะค่ะแบบ
ใช่
กลัวไปเลยอะก็อยากฝากว่าอย่าทำแบบนี้อีกเลยค่ะเพราะแบบบางคนที่เขามีเงินมาน้อยแล้วแบบเขาเจอแบบเนี้ยเขาอาจจะแบบกลับบ้านของเขาไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะถ้าเขาไม่มีญาติหรือเขามาตัวคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
เขาแบบเขาดันเราไปเลยอะใช่แบบ
มันบังคับใช่แล้วเขาก็ถามว่าไปไหนไปไหนขึ้นคันนี้เลย
แล้วตรงที่เขาอยู่กันคือแบบมีหลายคนมากมีแบบเป็นแบบเป็นแก๊งใหญ่ๆเลยอะแล้วเราแบบจังหวะนั้นก็กลัวแล้วแหละ
ใช่ค่ะ ใช่ เสียใจแต่ว่ามันเสียความรู้สึก
ไม่ได้อยากได้คืนด้วยนะสี่ร้อยห้าสิบแต่แบบมันเสียความรู้สึกมากเพราะแล้วแบบเราก็ไม่ได้รู้ว่าอะไรเข้าใจไหม
คิดถึงว่าแบบคนอื่นที่เขาแบบเขาไปตัวคนเดียวแล้วเขาไม่ได้ไปเป็นกลุ่มแบบพวกเราอ่ะเออ
อืมแล้วก็แบบเหมือนคนที่เขาไม่รู้ยิ่งกว่าเราอีกอะแบบที่เขาแบบ
ทำอะไรไม่ได้
เออแล้วมีเงินมาแค่แบบเอาสมมติมีเงินมาห้าร้อยจะเสียค่ารถค่ารถแท็กซี่ไปมาสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบบาทไปไหนต่อได้เออ
เขาจะไปไหนต่อ ถ้าเขาวางแผนมาแล้ว
แล้วการที่เขาทำแบบที่กลุ่มเราเรารู้ใช่ป่ะแต่ว่าเรากลัวกลุ่มอื่นเลยอะ แต่แบบวันนั้นคือไม่กล้าขึ้นแท็กซี่อะเพราะว่าไปขึ้นแท็กซี่เพราะว่า
มันเสียความรู้สึกมากเลยเงินเงินสี่ร้อยห้าสิบบาทมันอาจจะดูไม่เยอะอะค่ะแต่ว่า หนูไม่ได้อยากได้คืนนะเงินสี่ร้อยห้าสิบแต่ว่าหนูแบบมันเสียความรู้สึกมากกับการที่แบบการเดินทางมันแบบมันกลับไม่สนุกเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่า มันไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้กับคนอื่นอย่างแบบว่าถ้าแบบทางคนที่แบบที่เขาไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามีเงินมาแค่ห้าร้อยแต่แบบว่าต้องเสียค่าแท็กซี่เยอะๆแบบนั้นแล้วเขาแบบจะไปไหนต่อกลับบ้านก็ไม่ได้ญาติก็ไม่มีโทรศัพท์มันจะติดต่อใครหนูรู้สึกว่า คือเขาสบายแต่แบบเรากลับมีทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูไม่อยากให้ไม่อยากแบบให้แบบนี้เกิดขึ้นอีกอะค่ะ